Premiumbeat.com.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะต๊อบแท็บครับผมจากบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีซื้อรถที่นี่ไม่ต้องวัดดวงนะครับพร้อมจัดให้ทุกคันทุกเคสดันแน่นอนนะครับผมใช้มีรถใช้งานกันทุกคนแน่นอนครับผมวันนี้มาอยู่กับตัว Isuzu All New 1.9 นะครับผมกระบะตอนเดียวรถชมปี 2016 นะครับผมในราคาเพียง 459,000 บาทนะครับอันนี้เป็นกระบะคอกซิ่งเพลาลอยนะฮะผมเสริมแหนบมาให้แล้วเรียบร้อยเลยกระบะบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้พิเศษเลยไมล์น้อยนะฮะเพียง 43,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมและมาพร้อมกับระบบเบรกไฟฟ้านะฮะเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเลยว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวล้อเลยนี่ความพิเศษตัวนี้แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับใส่ล้อแม็กมาให้เลยสวยๆแม็กขอบ18นะฮะทั้งล้อหน้าและล้อหลังบรรทุกนะฮะเป็นล้อแม็กสวยๆเลยนะครับผมด้านหน้าสวยเดิมเลยจากโรงงานนะฮะกระจังหน้าสีเทาเดิมสัญลักษณ์โลโก้แบบโครเมียมตามสไตล์ของ Isuzu นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นสีบรอนซ์นะฮะสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม นี่ใส่คอกมาให้แล้วนะฮะนี่พร้อมใช้พร้อมวิ่งเลยนะครับ นี่ตัวนี้เลยล้อนะฮะล้อบรรทุกนะครับนี่เป็นล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กนะไม่ใช่ล้อกระทะนะครับแม็กสวยๆเลยยางใหม่ๆของมิชลินนะฮะคันนี้พร้อมวิ่งพร้อมใช้งานเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ นี่ด้านหลังสวยเดิมไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะฮะด้านล่างตรงนี้เลยนี่กระบะ เพลาลอยเสริมแหนบมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมวิ่งพร้อมใช้งานเลยลูกค้าซื้อไปนะฮะไม่ต้องเอาไปทำเพิ่มเลยเอาไปก็ไปวิ่งในงานเลยนะครับผมหาเงินสร้างกันเลยสร้างอาชีพได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูข้างในดีกว่า ตัวนี้นะครับนี่ภายในสวยเดิมจากโรงงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะเครื่องเสียงนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ นี่เลขไมล์นะฮะนี่เลขไมล์อยู่ที่ 43,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมไมล์น้อยด้วยนะครับ คันนี้อย่างที่บอกนี่ก็คือตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้านะฮะ เป็นเบรกไฟฟ้านะครับผมก็เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนะครับตัวนี้มาพร้อมกับกระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะฮะสภาพ เครื่องยนต์นะครับเป็นยังไงนะฮะสวยไหมเดิมไหมนะครับทำอะไรมาบ้างมาดูกันเลย นี่ ตัวนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นะฮะเครื่องยนต์เดิมนะครับท่อเดิมนะครับผมตัวนี้มีการเปลี่ยน ในส่วนของการตกแต่งความสวยงามของภายในห้องเครื่องนะครับเปลี่ยนท่อมานะฮะแต่ว่าเครื่องยนต์เดิมแน่นอนนะครับรถคันนี้การันตีคุณภาพเช่นเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับซื้อไปไม่ต้องวัดดวงว่าต้องเอาไปซ่อมนะฮะไม่มีแน่นอนนะครับผมคันนี้เดิมเลยไม่ว่าจะเป็นแผ่นเพจนี่ เพจไม่เดิมเราไม่ขายนะครับหัวน็อตเดิมจากโรงงานนะฮะรอยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับผมสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มสุดๆดีกว่าซื้อรถตอนเดียวเปล่าๆไปแล้วไปเพิ่มเงินทำแต่งมาแบบนี้อีกก็หมดไปอีกเกือบแสนแน่นอนนะสำหรับคอกเพลาลอยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะฮะรถสวยไมล์น้อยขนาดนี้นะฮะแถมสภาพนี่เดิมทั้งคันเลยนะครับผมก็อยากให้เป็น เอาไว้เป็นสร้างอาชีพดีกว่านะฮะเอาไว้สร้างรายได้ให้ลูกค้านะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ 0877914199 นะครับหรือว่าช่องทางแฟนเพจ Facebook รถมือ 2 ต้องเจริญยนต์นะครับผมช่องทาง YouTube นะฮะบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเบอร์โทรสามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะฮะตอนนี้เรามีบริการทำสัญญาให้ลูกค้าถึงที่บ้านทั่วประเทศนะครับแล้วก็ส่วนรถนะฮะลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาผมมีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงที่บ้านเช่นเดียวกันด้วยรถสไลด์ออนของเราเองนะครับผมตอนนี้เราก็ส่งรถให้ลูกค้าเกือบทั่วประเทศแล้วนะฮะตอนนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะฮะก็อย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาเลยสอบถามข้อมูลเงื่อนไขต่างๆกันได้นะครับตอนนี้มีบริการ ไม่มีขับฟรี 90 วันนะฮะดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนนะครับผมฟรีดาวน์เช่นเดิมนะครับผมใครที่สนใจคันนี้ติดต่อไปเจ้าของได้เลยนะครับมีรถก่อนนะฮะมีสิทธิ์หาเงินสร้างอาชีพได้ก่อนใครเลยนะครับผมสวัสดีครับ